สวัสดีค่ะกลับมาพบกับน้องทรายอีกแล้วนะคะ กับช่องมิตซูมหาชนจ้า วันนี้นะคะน้องทรายจะพามาดูกระบะนะคะ ตอนเดียวนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว 4x4 นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ค่าตัวเขานะคะอยู่ที่ 704,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเราแต่งอะไรให้ลูกค้าค่ะ ด้านหน้านะคะ เริ่มจากฝากระโปรงเลยนะคะ เราติดสกู๊ปนะคะ ตัวนี้เป็นแบบดำด้านนะคะ นี่ค่ะ ให้มันตัดกับตัวสีรถสีขาวนะคะ แต่ถ้าลูกค้าจะเลือก เป็นสีอื่นก็ได้นะคะ มาในส่วนของกระจังด้านหน้าตรงนี้นะคะ เราติดเป็นแบบเหล็กของ KTC นะคะ ตัวนี้ใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็ มีหูลากให้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมี ไฟด้านข้างตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะคะ ตรงนี้ก็จะไฟ daylight นะคะ หรือไฟเลี้ยวก็ได้นะคะ ตัวนี้แล้วนี่ค่ะไฟหน้าตรงนี้เราติดตัวครอบไฟให้ด้วยนะคะ เป็นแบบดำด้านตัดด้วยเส้นสีแดงนะคะ นี่เลย มาดูในส่วนของล้อกันเลยค่ะ ตรงล้อตรงนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นแม็กขอบ 16 นะคะ ขนาดยางของเขานะคะ ก็จะเป็น 265 นะคะทับ70 R16 นะคะ ตัวนี้นะคะ Maxxis 700 นะคะ ลูกค้าสามารถ request ล้อแม็กมาได้นะคะ มาดูในส่วนของชายบันไดกันเลยค่ะ ชายบันไดตัวนี้นะคะ นี่เราติดเป็นแบบตะแกรงนะคะ ตัวนี้แล้วก็จะมีตัวตรง4x4 ออฟโรดนะคะ จะเป็นโลโก้ตรงนี้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฟิล์มของเราติดเป็นของเซรามิกนะคะดำ80 นะคะ จะประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็กันสาดนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเบ้ารองมือนะคะ เป็นแบบดำด้าน มีตัวโลโก้ตรงนี้ไททันคำว่าไททันนะคะ มาดูในส่วนของด้านหลังกันเลยค่ะ ด้านหลังตรงนี้นะคะ เราติดเป็น roll bar เหล็กแขนยาวนะคะ เป็นของOutlander นะคะ มาพร้อมกับตะแกรงนะคะ ตัวนี้แข็งแรงนะคะบรรทุกของได้จริงนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ฝากระบะ ขอโทษค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นฝาปิดถังน้ำมันนะคะ แล้วก็ด้านหลังเลยนะคะ เราติดครอบไฟท้ายนะคะ เป็นแบบดำด้านนะคะ และมาดูตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นการชนหลังเหล็กนะคะของ Outlander นะคะ ตัวนี้จะเป็นแขนแบบแขนโอบนะคะ มีหูลากสีแดง มีหัวบอลนะคะ ตัวนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนิดนึงนะคะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนัง PVC นะคะ นี่ค่ะ ลองดูก่อนนะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็เครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะคะ 181 แรงม้านะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวไปดูรอบรถกันเลยค่ะ
One, two, three, come on!
Come on, come on.